นี่แหละ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่บ่าวหอมนะครับพี่บ่าวหอมผมเอาลำไยมาฝากนะครับ
ครับ ครับคุณครับ
จากลำปาง ของแท้จากลำปางนะฮะ
โอ้โห เนื้อเยอะไหม
เนื้อเยอะอร่อยลองชิมดูครับ
ลองชิมเลยพี่หน่อยลองชิมดูนะ
คุณแม่บ้าน
ผมมีมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ
ดูสินะคะว่ามันเนื้อจะเยอะไหมจากลำปาง
ถือเนื้อมาโชว์หน้ากล้องเลยเด้อ
มาไกลนะลำไยมาไกล
ลำปาง
ดูหน้ากล้องหน่อยไหม
โอ้นะกล้องหน่อยอันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้คืออะไรอินทผลัม
อันนี้อินทผลัมนะคะอินทผลัมของมุกดาหารเองนะคะกิโลละ350
ลำ
บาท และนี่ก็เป็นลำไยนะ ลำไย พี่ดัมมี่นะคะ เปลี่ยนหรือยัง
ก็ได้ครับ
เปลี่ยนหรือยังบัดดี้ทนาย
ดัมมี่ออนทัวร์
ดัมมี่ออนทัวร์นะคะเอาลำไยมาให้แม่บ้าน
ครับผม
เนื้อหนามาก
หวานไหม
มาหาแม่ค้านะเนี่ย
ถูก ถูกมากเลยที่ลำปางนะ
มาหาแม่ค้า นะ
ราคาถูกมากเลย
อยู่ที่โน่น
ราคาตกไง
ราคาถูก
กิโลละ8 บาทเองอ่ะ
8 บาทเหรอ
8 บาทเองอ่ะ ซื้อมา100 โลก็800
เหรอคะ
ซื้อมาแจกจ่ายครับ
เนื้อเยอะนะคะทีนะ
ครับผม
พี่ดำนี่กระซิบกระซาบอีกต่างหากนะพี่ว่าหอม
พี่บ่าวทำอะไรครับแต่ละวัน
เนี่ยผมก็นั่งตัดต่อคลิป
ตัดต่อคลิปครับมือตัดต่อ
ผมเอาคลิปเก่ามาลงตอนนี้
อ๋อเอาคลิปเก่ามาลงนะฮะ
เพราะว่าถ้าเอาคลิปเก่าแล้วเราไม่มาตัดหรือ มันก็บอกว่าเป็นคลิปซ้ำต้อง ไปลบออกก่อนบางทีลบแล้วมันก็บอกว่าคุณเอาคลิปเก่าที่ลบไปมาพูดเหมือนเดิมอีกคุณต้องมาตัดต่อใหม่ตัดบางส่วนบางอะไรหรือเอาอะไรมาพูดมันถึงจะให้ลง ไม่งั้นมันจะเป็นคลิปซ้ำ มันผิดกฎเนาะ ให้ FC ได้ดูกันก็ตาม
สมัยไป กกอกแรกๆนะ
ช่วงแรกช่วงที่ยังไม่มีใครถ่าย คือลงไปแรกๆหลังจากนั้นก็มี2-3ยูทูบเบอร์ไปโอ้ยอร่อยกินแล้วบ่อยากหยุด
ครับคุณแม่บ้านบ่าวหอม
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้นะฮะ
แกงหน่อไม้กำลังต้มอยู่
อ๋อกำลังต้มหน่อไม้นะฮะ หน่อไม้ก็หาเอาข้างๆบ้านใช่ไหม
อยู่ข้างบ้านนี่แหละ
โอ้อยู่หลังบ้านนี่เองนะฮะ
ไปหักโค้เอาแค่หน่อเดียวเอง
หน่อเดียวก็เยอะเนาะ
หน่อเดียว หน่อเดียวเราก็กินไม่หมด
ตำเครื่องนะฮะ
ตำข้าวเบื่อ
อ๋อข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อเขาเรียกข้าวเบื่อ
คือข้าวเหนียวแช่
ข้าวเหนียวแช่
แล้วตำ กอไผ่อยู่หลังบ้านนะฮะ
ตู้แบบ
เดือดปุด
เดือดไป ใช่ ชะอม
ชะอม
ขา
หรือผักค่ะ
ค่ะเนาะ
นะครับ
ใช่แล้ว
ใส่แกงหน่อไม้
อาหารมื้อนี้ เตรียมได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ไหนครับดูหน่อยดูหน้าตาสีสัน
ดูหน้าตาดูหน้าตาไม่ต้องทำเยอะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
โอ้โหน่ากินมากครับ หน่อไม้สดๆฮะหักจากหลังบ้าน
หน่อไม้สดๆใช่ เน้นความอร่อย
หน่อไม้สดๆ
สดจากสวนหลังบ้าน
ใส่เห็ดด้วย
เห็ดปวก เห็ดปวกเลย
โอ้น่ากินมากครับ
ตำส้มตำนะ ตำส้มตำนะคะ บะฮุ่งเฮิม
โอ้หมักลงเติม
บะฮุ่งเฮิม
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
เอาเพชรบอกคะ เพชรบอกคะ
เอาสัก
เท่าอายุ
60%
60% พริกแดงๆพริกแดงๆอุ้ยพริกบ้านเพชรขนาดเด้ พริกบ้านเฮาเพชรเพชรเพชรเนี่ย
พริกก็ปลูกเอง
เนี่ย
ปลอดสารครับ
ปลอดสาร
มะนาวก็ปลูกเอง
ใช่เนี่ย
มะละกอก็ปลูกเองหมด
เห็น ใช่ ไปเอาจากต้นมาใหม่ๆนะ
ไม่ได้ซื้อเลย
ไม่ได้ซื้อเลย
หอยก็ไปงมเอาหลังบ้านนะฮะ
ใช่ใส่ละหอยเฮา
อ้าวมะเขือเทศนะครับ
โอเคเนาะ ไม่ต้องกลัว มะนาวเยอะ มะนาวเยอะไม่ต้องกลัวอร่อยแน่ใช
ปลูกเองด้วยไม่ได้ซื้อนะฮะ
่ ปลาร้า
ปลาร้าครับ
ปลาร้า สิริพรนะคะ ปลาร้าสิริพร โรงงานเองนะคะอยู่ ดงหลวง
อยู่ดงหลวงก็มุกดาหารนี่เองนะฮะใกล้ๆบ้านเรา
ใช่ไกล โอเค ขาดไม่ได้
ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อยนะครับ
เยอะ เอาเยอะไหมคะ
ช้อนเดียวพอครับ
พอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะอร่อยเกิน
อันนี้คือ หอยครับหอย
นี่ หอยท้องนาหอยท้องนาเก็บมาใหม่ๆนะ
งมเอาที่หลังบ้าน
FC เก็บมาใหม่ๆเลยนะเมื่อเช้า FC ถ้าให้ FC ดูไลฟ์สดเนาะจะได้เห็นแม่บ้านนะไปเก็บหน่อยไปเก็บเนี่ยเก็บหอยมา ตามมาใส่ด้วยกันนะมันจะได้นัวๆนะ เก็บก่อนให้มันเข้าเนื้อก่อนแล้วค่อยใส่เส้น นี่ ใส่
ใส่เส้นนะฮะ
หลาย พอประมาณเนาะ
ครับ
หอมหอม โอ้โหตำ
อื้อหือกลิ่นครับ หอมมากครับ
หอมมาก ชิมไหมคะ
ชิมเลยครับ ไม่ชิมก็อร่อยอยู่แล้วครับแม่บ้านเนี่ย
อร่อย
อร่อยครับ
ค่ะ
อืม อื้อหือ
ตำส้มตำใส่หอยท้องนา <coughs> หอยโข่ง หอยโข่งหรือหอยเชอรี่ <laughs> หอยเชอรี่ดีกว่านะ
หอยเชอรี่เนาะ
ดูสิ
อื้อหือน่ากินมากเลยครับ
FC <laughs> ก็เลี้ยงอาหารแบบบ้านๆเลี้ยงอาหารแบบบ้านๆค่ะเมนูบ้านๆเราเนี่ยแหละนะ ไม่หรูหรา
ถ่ายกัน
ดีใจนะคะที่พี่ดัมมี่มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบ้านแม่บ้านเรา ก็มีหน่อไม้แกงหน่อไม้ตำส้มตำแค่นั้นเองนะคะเมนูบ้านๆนะ
มาแล้วครับส้มตำ แล้วก็แกงหน่อไม้ข้าวเกรียบทอดนะฮะ ที่แม่บ้านบ่าวหอมทำมาให้เราทานนะครับ ส้มตำนะครับ
ครบ60 ปีก็ออก
อร่อยไหมครับฝีมือแม่บ้านเนี่ย ต้องบอกอร่อยนะ
อืม ใช่ก็อยากตอน
แกงหน่อไม้นะครับ ลองชิมดู อร่อยครับหน่อไม้สดครับ หวาน ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น
กินเลยค่ะ
แกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้
แบบ เค็มแต่ดี ดีแต่เค็มความหมายต่างกัน
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่เลี้ยงกับข้าวส้มตำแล้วก็แกงหน่อไม้นะครับอร่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ
แม่บ้านบ่าวหอมนะฮะ
อร่อยไม่อร่อยก็อดเอา
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมนะฮะ
กินหน่อไม้
ยูทูบเบอร์คนแรกที่ไปบ้านกกอกนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
มาทำคลิปตัดต่อคลิป เก่าๆนะครับ
ก็ทำที่เก่าๆลงไป
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะคะ
ติดตามน้ำมี่เด้อถึงไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม ดัมมี่
แล้วก็บ่าวหอมสุริยัน
ดัมมี่ วันนี้ทนายยังอยู่เลย
แม่บ้านบ่าวหอมนะครับ
ค่ะ สองช่องอยู่ที่นี่
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้
จะกลับแล้วเนาะเดินทางกลับปลอดภัยกันแล้วกัน
ครับผมจะกลับไปทำงานต่อครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมีโอกาสก็โทรไปหาเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ